วิ่งครั้งนี้นะครับรบกวนทุกท่านวิ่งชิดรุ่นอายุ 60 ปีขึ้นไปทั้งชายและหญิงนะครับ ไป อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวแรงหมดอันนี้แค่วอร์มนะฮะวอร์ม เนี่ยหลายคนเครื่องเริ่มร้อนนะเครื่องเริ่มร้อนแล้ว โชคดีครับเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันที่จุดสิ้นสุดนะครับหรือเส้นชัยเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับนักวิ่งทุกรุ่น ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ นักวิ่งเป็นครอบครัวที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับตอนนี้นักวิ่งกำลังทยอยนะต้องเข้าให้ถูกนะครับ
วิ่งเข้าตรงกลางได้ไหมคะ
ต้องเข้าให้ถูกให้ได้
วิ่งเข้าตรงกลางได้ไหม
ให้ได้ฮะนะ ที่สูงนะครับเส้นชัยกับท่านผู้ราชการจังหวัดชุมพรของเรานะครับ
ท่านต่อไปค่ะเข้ามาติดๆเลยนะ
กำลังจะเข้านะในเวลาทั้งสิ้น19 นาทีสวัสดีท่านวัฒการท่านว่าสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านด้วยไปแล้วทำเวลาไปได้21
สีเทาสีเทาครับสีเทา
นาที 47 วินาที รับเหรียญรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราได้เลยนะครับ
คือทำเวลาดีมาก
ถูกต้องนะฮะ
ถ้าไม่ร้องนี่คือยังไม่ถึง
นะนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเพราะว่าเราปล่อยนักวิ่งมาสุดกำลังจะเข้าเส้นชัยกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วทำเวลาไป 22.45 วินาทีเจอนักวิ่งสุภาพสตรีคนไหนจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับ 240 จะถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับพี่อีกนิดเดียว ตอนนี้หมายเลข0116กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับเปิดโอกาส
ไม่คิดหลอกฟัง จะไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร เที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพร ในใครสุขใจวัดเจดีย์คอยต้องเรานี่รักกันตลอด
กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร กิจกรรมเดินวิ่งพิชิตแหลมหัวโม่งคอกวางครั้งที่ 1 ในวันนี้ จังหวัดชุมพรกำหนดดำเนินการโครงการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร กิจกรรมหลักส่ง บ้านปากคลองพนังตักหมู่ที่ 7 ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ระยะทาง 5 กิโลเมตร พร้อมจัดให้มีการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิญท่านประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร กิจกรรมเดินวิ่งพิชิตแหลมหัวโม่งคอกวางครั้งที่ 1
นะครับเรียนท่าน มันเบาๆเรียนท่านปลัดจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านพนักงานจังหวัด ท่านนายอำเภอเมืองชุมพรท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดชุมพร ท่านวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ท่านสหกรณ์ชุมพร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทุ่ง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาทุ่งนะครับ แล้วก็ท่านผู้แทนส่วนราชการ ทุกส่วนราชการแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติต่างๆนะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยนามมาเพราะเขาเขียนมาให้แค่นี้นะครับ <laughs> เดินวิ่ง หน่อยผม ชมชิมช็อป ท่องที่เข้ามาอยู่ชุมพรปีหนึ่งเนี่ย ชุมพรเราเนี่ย มีชายหาดมีทั้งเกาะมีทั้งถ้ำมีทั้งแหล่งดำ พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็มีกิจกรรม ที่ นะครับ ทั้ง เสริมศักยภาพ แล้วก็ทำให้คนได้มีโอกาสมา ท่องเที่ยวชมทิวทัศน์ อันสวยงามของชุมพรเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการเปิดเมือง ในมิติที่มีคนมาดูทีเดียวมากๆเพิ่มมากขึ้นนะครับจึงเป็นที่มาของการ จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ พอมีเงินงบประมาณส่วนหนึ่งที่เกิดจากเงินเหลือจ่ายที่ส่วนราชการต่างๆใช้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไป ให้หน่วยราชการต่างๆนะครับ จัดกิจกรรมขึ้นมาเสริมศักยภาพของการท่องเที่ยวของจุดต่างๆที่กล่าวมานะครับ